นี่ พวกแกจะทำอะไรฉันก็เอาเลยนะ แต่พวกแกต้องรักษาสัญญา ว่าจะไม่ยุ่งกับยายพัดอีก
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะยังไงลูกสาวท่าน ก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้กับฉันเหมือนกัน
แต่ยายพัดไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ มันเป็นแค่อุบัติเหตุ ยายพัดไม่เคยรู้เรื่องที่เธอท้องแล้วก็แท้งลูกเลย แล้วก็เรื่องที่เธอถูกปลดจากการเป็นนางเอกและยายพัดมาแทนที่เนี่ย ก็เป็นฝีมือของมัน
นางเอกเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ อีกกี่เดือนกว่าจะกลับมาถ่ายได้ ผมในฐานะสปอนเซอร์หลักคงรอไม่ได้ และอีกอย่าง ละครก็เพิ่งถ่ายไปได้ไม่กี่ซีนเองเปลี่ยนนางเอกใหม่สิ ใครพร้อม ก็เอาคนนั้นมาแทน แต่ถ้าพวกคุณจะรอ ผมคงต้องถอนสปอนเซอร์ออก อย่าไปฟังเรื่องเลวไหลนะดาว คนมันกลัวตาย มันก็พูดไปเรื่อย
เหลวไหลอย่างนั้น ฉันอาจจะผิดนะ ที่เคยเหยียดหยามเธอ อาศัยช่วงที่เธออ่อนแอและผลักดันลูกสาวฉันมาแทน แต่ไม่ใช่แค่ฉัน ที่ทำลายอนาคตเธอในตอนนั้น แต่ก็เป็นมันด้วยเหมือนกัน คิดให้ดีๆนะยิงดาวเธออย่าทำพลาด เหมือนกับลูกสาวฉัน ยายพัดที่เคยทำพลาดมาก่อน เพราะว่าไอ้นี่ มันนี่แหละ
คุณรัก คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ปิดงานสักทีไงล่ะ ดาว คุณแค้นใจมานานแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงเวลาที่คุณจะได้ชดเชยสิ่งที่คุณเคยเสียไปแล้วนะดาว ผมให้โอกาสคุณปิดงานเลยนะ
ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้
คุณรัฐครับ เราอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว อีกเดี๋ยวคนในบ้านจะกลับมาแล้วครับ
เก็บกวาดให้เรียบร้อย กล้องวงจรปิดด้วย
ได้ครับ
ไป